นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการหาผลลบโดยการนับต่อนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ สิบสองลบเก้าใช่ไหมครับอ่าเราจะเริ่มการนับต่อโดยเราจะนับจากตัวท้ายครับตัวหลังครับคือตัวที่ลบ แล้วเราจะนับไปหาตัวตั้งครับคือ สิบสอง นะครับ เราให้นับต่อเลยครับจาก เก้า ไปถึง สิบสอง ใช่ไหมครับ นับต่อครับจาก เก้า ก็จะเป็นอะไรครับ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบ สอง ถึงหรือยังครับถึง สิบสอง แล้ว แล้วเรามาดูกันว่าที่เรานับเนี่ยมีทั้งหมดกี่จำนวนครับ หนึ่ง สอง สาม มีกี่จำนวนครับ สามจำนวน เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สาม นั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ก็คือเราเอาตัวที่โดนลบคือตัวด้านหลัง นับไปหาตัวที่เป็นตัวตั้งคือตัวด้านหน้า ได้กี่ตัวเรานั่นอันนั้นคือคำตอบนั่นเองนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ สิบสามลบห้านะครับ เราก็นับจาก ห้า ไปถึง สิบสาม นับได้กี่ครั้ง เราไปนับ ห้า ถึง สิบสาม ก่อนนะครับ จาก ห้า ก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เรานับได้กี่ครั้งครับ มานับพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับได้กี่ครั้งครับ แปด ครั้ง เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรครับ แปด นั่นเองนะครับมาเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คือให้นำตัวหลังตัวที่โดนลบเนี่ย นับต่อไปจนถึง ตัวที่เป็นตัวตั้งคือตัวด้านหน้านั่นเองนะครับอ่าเพราะนั้นวันนี้ครูจะให้งานนะครับสองหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง เสร็จแล้วส่งครูวัฒนานะครับ หนึ่งทับสาม ส่งครูวันวิสานะครับ ไม่ยากเลยนะครับสองหน้ามีแค่หกข้อเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ